สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราพบกันในคลิปนี้ก่อนนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการหาพื้นที่วงกลมอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้เป็นโจทย์ปัญหานะคะ ต่อจากเมื่อวานนี้วันนี้ก็จะเป็นข้อสี่ข้อห้าแล้วก็ข้อหกนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ ข้อสี่นะคะ นักเรียนดูในใบงานที่ยี่สิบสองนะคะ โจทย์บอกว่ามิ้นประดิษฐ์ชิ้นงานมีลักษณะดังรูป รูปแบบไหน เอามาดูรูปกันก่อนนะคะ โดยที่ส่วนที่เป็นครึ่งวงกลมมีรัศมียาว สิบแปด เซนติเมตร ถ้าต้องการทาสีบนชิ้นงานทั้งสองด้าน จะต้องทาสีเป็นพื้นที่เท่าใดนะคะ โจทย์กำหนดให้พายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ เอามาดูวิธีคิดกันนะคะ วิธีคิดก็นักเรียนต้องหาพื้นที่รูปวงกลม แล้วก็หาพื้นที่รูปครึ่งวงกลม เอ๊ะ ดูยังไงเป็นรูปวงกลมนะคะ โจทย์บอกว่าทาสีทั้งสองด้าน ส่วนที่หนึ่งนี้ถ้าเอามาต่อกันสองด้านก็จะเป็นพื้นที่วงกลมนะคะ ส่วนพื้นที่ครึ่งวงกลมก็คือส่วนที่สองนี้เอามาต่อกันก็จะกลายเป็นพื้นที่ครึ่งวงกลมนะคะ เพราะโจทย์บอกว่าให้ทาสีทั้งสองด้านนะคะ นี่เป็นแนวทางวิธีคิด เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ วิธีทำก็หาพื้นที่รูปวงกลมก่อน สูตรในการหาพื้นที่รูปวงกลมก็คือ พาย r กำลังสองนะคะ พายในที่นี้โจทย์กำหนดเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ r คือรัศมี รัศมีโจทย์กำหนดให้เท่ากับ สิบแปด เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่รูปวงกลมก็ได้เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณด้วย สิบแปด คูณด้วย สิบแปด นักเรียนไปหาคำตอบเองนะคะ ก็จะได้เป็น A ตารางเซนติเมตร A มีค่าเท่าไหร่ไปคิดเองนะคะ นี่เป็นแนวทางค่ะ ต่อไปจะหาพื้นที่รูปครึ่งวงกลมบ้างนะคะ พื้นที่รูปครึ่งวงกลมก็มาจากวงกลมใหญ่นี่เองนะคะ พื้นที่ครึ่งวงกลม เพราะว่ารูปที่สองนี้เอามาต่อกันสองรูปก็จะกลายเป็นพื้นที่ครึ่งวงกลมนะคะ โจทย์ให้ทาสีทั้งสองด้าน พื้นที่ครึ่งวงกลมก็เอาพื้นที่วงกลมหารด้วยสองนะคะ ก็จะเท่ากับ A ส่วนด้วยสอง คำตอบก็คือได้ B นะคะ ไปหามานะคะว่า A เท่าไหร่ B เท่าไหร่นะคะ ส่วนคำตอบทั้งหมดนะคะ จะเป็นพื้นที่ที่ทาสีทั้งสองด้านนะคะ ครูนำเสนอวิธีคิดไว้ด้านบนแล้วนะคะ พื้นที่รูปวงกลมบวกด้วยพื้นที่รูปครึ่งวงกลมนะคะ เพราะฉะนั้น A บวก B ก็เท่ากับ C นักเรียนไปหาคำตอบนะคะว่า A B C เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ก็จะได้คำตอบข้อนี้มานะคะ ในข้อที่ สี่ นะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็รีเพย์ดูอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ โอเคค่ะ ผ่านข้อนี้ไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นข้อที่ห้า ที่ดินของลุงพูนเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เส้นทแยงมุมยาว ยี่สิบสี่ เมตร อ้าวดูภาพกันหน่อยนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สี่เหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะ แต่วันนี้โจทย์ไม่ได้บอกว่าด้านยาวด้านละเท่าไหร่นะคะ แต่บอกว่าเส้นทแยงมุมยาว ยี่สิบสี่ เมตร แต่ขุดบ่อค่ะ มีบ่อน้ำอยู่หนึ่งบ่อนะคะ ปากบ่อเป็นรูปวงกลม เส้นผ่านศูนย์กลางยาว สอง เมตร พื้นที่ส่วนที่เหลือเอาไว้ปลูกผักสวนครัว อยากทราบว่าลุงพูนจะมีพื้นที่สำหรับปลูกผักสวนครัวกี่ตารางเมตร เป็นไงคะ ดูภาพแล้วพอที่จะหาคำตอบกันได้ไหม เรามาดูแนวคิดกันเลยค่ะ แนวคิดนะคะ นักเรียนพื้นที่ปลูกผักทั้งหมดก็จะต้องเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ทั้งหมดเลยที่เห็นในภาพนะคะ ลบด้วยพื้นที่บ่อน้ำ นี่วิธีคิดก็จะได้คำตอบนะ เป็นพื้นที่ปลูกผัก ต่อไปมาคิดเลย พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสหาได้ยังไง เอ๊ะ ทำไมครูไม่ใช้ด้านคูณด้าน เพราะโจทย์ไม่ได้กำหนดด้านคูณด้านมา แต่โจทย์กำหนดความยาวของเส้นทแยงมุมมานะคะ ความยาวของเส้นทแยงมุม เพราะฉะนั้นก็ต้องไปใช้สูตรนี้เลยค่ะ สูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยผลคูณของความยาวเส้นทแยงมุมนะคะ เราก็มาแทนค่าค่ะ เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยยี่สิบสี่คูณด้วยยี่สิบสี่นะคะ โจทย์กำหนดเส้นทแยงมุมยาว ยี่สิบสี่ เมตร จะได้เท่าไหร่ไปหาคำตอบมานะคะ อันนี้ครูสมมุติตัวไม่ทราบค่าก็เป็นตัว A ตารางเมตร ได้พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้ว ต่อไปก็มาหาพื้นที่บ่อน้ำ พื้นที่บ่อน้ำเป็นรูปวงกลมก็ใช้สูตร พาย r ยกกำลังสอง ในที่นี้กำหนดค่าพายมาให้นะคะ พายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ r คือรัศมี โจทย์ไม่ได้กำหนดรัศมี โจทย์กำหนดเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สอง เมตร รัศมีเท่ากับครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นรัศมีก็เท่ากับหนึ่งนะคะ ก็แทนค่าไปก็จะได้ สามจุดหนึ่งสี่ คูณหนึ่ง คูณหนึ่ง ก็จะได้เป็น คำตอบอีกหนึ่งคำตอบนะคะ ไปหามาว่าตัว B นี้ คือจำนวนอะไรนะคะ เป็นตารางเมตรนะ หาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส หาพื้นที่บ่อน้ำได้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็มาดูพื้นที่ปลูกผัก พื้นที่ปลูกผัก ก็บอกแล้วพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสลบด้วยพื้นที่บ่อน้ำก็คือหาค่าของตัว A มา แล้วก็มาลบด้วยตัว B ก็จะได้ตัว C ตัว C นี่แหละค่ะคือคำตอบนะคะ ปลูกผักสวนครัวลุงพูนจะมีพื้นที่เท่าไหร่ นักเรียนไปหา A หา B แล้วก็หา C มานะคะ นักเรียนอาจจะหยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็ไปหาคำตอบ แล้วค่อยไปทำข้อที่หกต่อไปนะคะ เอาละค่ะ ข้อหก ข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ พลอยนำผ้าที่มีลักษณะเป็นวงกลม รัศมียาว สี่สิบเก้า เซนติเมตร มาคลุมโต๊ะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่มีความยาวด้านละ แปดสิบ เซนติเมตร อ่ะ ดูภาพเลยนะคะ มีโต๊ะยาวด้านละ แปดสิบ เซนติเมตร เอาผ้าที่เป็นวงกลม ผ้าสีฟ้าเนี่ยแหละค่ะ คลุมลงไปนะคะ ผ้าเป็นวงกลมรัศมี สี่สิบเก้า เซนติเมตร ผ้าจะต้องห้อยนะคะ ถามว่าไอ้ส่วนที่ห้อยๆสีฟ้าเนี่ย หรือสีทึบๆใน ใบงานของหนูเนี่ย มันมีพื้นที่เท่าใด นะคะ ดูภาพแล้วคิดออกไหมคะ แนวทางการคิด ครูนำเสนอให้ค่ะ วิธีคิดก็คือนักเรียนต้องหา ผ้าที่ห้อยลงมาเนี่ย ก็หาได้จากพื้นที่วงกลมนะคะ สีฟ้านี้ ลบด้วยพื้นที่โต๊ะ นะคะ พื้นที่โต๊ะก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะคะ มาหาพื้นที่วงกลม พื้นที่วงกลมก็คือพื้นที่ผ้าทั้งหมดนั่นเองนะคะ ใช้สูตร พาย r ยกกำลังสอง ในที่นี้โจทย์กำหนดให้ พายเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด r ยกกำลังสองก็คือรัศมีคูณกันสองครั้งก็คือคูณ สี่สิบเก้า คูณ สี่สิบเก้า จะได้เท่าไหร่ไปตัดทอนเองนะคะ วันนี้ครูมีตัว A ตัว B ตัว C ให้นักเรียนหาคำตอบกันเลยค่ะ ตรงนี้คิดมาได้แล้ว A ตารางเซนติเมตรนะคะ ต่อไปเราก็มาหาพื้นที่โต๊ะ พื้นที่โต๊ะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเห็นไหมคะ ต่างจากข้อเมื่อกี้นี้นะคะ ข้อนี้กำหนดความยาวด้านมาให้ เพราะฉะนั้นก็ใช้สูตรง่ายๆก็คือด้านคูณด้าน ด้านละเท่าไหร่คะ โจทย์กำหนดมา โจทย์กำหนดด้านละ แปดสิบ เซนติเมตร ก็เอา แปดสิบ คูณ แปดสิบ นะคะ ไปหาคำตอบมา ก็จะได้ B ส่วนพื้นที่ผ้าที่ห้อยลงมานะคะ พื้นที่วงกลมทั้งหมดสีฟ้า ลบด้วยพื้นที่โต๊ะ ก็คือเอา A มาลบด้วย B ก็จะได้ตัว C ขึ้นมานะคะ นักเรียนไปหาคำตอบมานะคะ A B C นะ ในแต่ละข้อแต่ละข้อมันคือตัวเลขอะไร อย่าตอบครูมาว่า A B C นะคะ ถ้าอย่างนั้นไม่ได้คะแนนนะคะ นักเรียนต้องหาค่าของ A หาค่าของ B และหาค่าของ C ทั้งสามข้อนี้มาให้เรียบร้อยนะคะ จึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ วันนี้ก็คงจะไว้สามข้อสั้นๆ ถ้าไม่เข้าใจนักเรียน รีเพย์นะคะ รีเพย์ รีวาย กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอ ขั้นตอนการแสดงวิธีคิดวิธีทำโจทย์ปัญหาเรื่อง วงกลมไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ